สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผู้แสวงหาสัจธรรมเป็นช่องที่ผมจะทำการรวบรวมความรู้และเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามาเล่าสู่กันฟัง วันนี้จะขอนำเสนอถึงวัดเวฬุวันเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนา จะเล่าถึงหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จโปรดชฎิลสามพี่น้องและบริวารแล้วพระพุทธองค์ทรงเสด็จเดินทางเข้าเมืองราชคฤห์เพื่อโปรดพระเจ้าพิมพิสาร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามรับชมและรับฟังกันเลยครับ ย้อนไปในสมัยพุทธกาลวัดเวฬุวันแห่งนี้เดิมทีเป็นป่าเต็มไปด้วยต้นไผ่จำนวนมากอยู่บริเวณนอกเมืองราชคฤห์ ซึ่งต่อมาพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์แคว้นมคธ ทรงประกาศให้สวนป่าไผ่แห่งนี้เป็นพระราชุทยานของพระองค์ เพราะครั้งหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารเสด็จกลับจากการล่าสัตว์ ได้เสด็จมาพักบรรทมอยู่ใต้กอไผ่แห่งนี้ ขณะบรรทมหลับไปนั้นก็พลันสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะเสียงร้องของกระแตฝูงหนึ่ง ขณะนั้นเองมีอสรพิษตัวหนึ่งเลื้อยผ่านมายังที่บรรทมของพระองค์ พระเจ้าพิมพิสารจึงรอดพ้นอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากอสรพิษก็เพราะเสียงร้องของกระแตช่วยให้พระองค์ตื่นบรรทมเสียก่อน พระองค์ทรงรำลึกในบุญคุณของกระแตเหล่านั้นจึงทรงประกาศให้สวนป่าไผ่แห่งนี้เป็นพระราชุทยานและพระราชทานอาหารแก่กระแตเหล่านั้นเป็นประจำทุกวัน ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าและพระสาวกจำนวน หนึ่งพันสาม รูป เสด็จมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารที่สวนตาลหนุ่ม หรือลัทธิวัน พระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยพราหมณ์และคหบดีชาวมคธ จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น คน เสด็จมาเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงอนุบุพพิกถาและอริยสัจสี่ให้สดับรับฟัง ผลจากการที่ได้ฟังพระธรรมเทศนา พระเจ้าพิมพิสารและชาวเมืองมคธ ได้บรรลุโสดาปัตติผล ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ ถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต พระเจ้าพิมพิสารจึงทูลขออาราธนาพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวก หนึ่งพันสาม รูป เสด็จไปเสวยภัตตาหารที่พระราชนิเวศในวันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าทรงรับคำทูลขออาราธนาด้วยพระอาการดุษณี พระอาการดุษณีในที่นี้หมายถึงการรับนิมนต์ของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ในสมัยนั้น ถ้าดุษณีหรือนิ่ง แปลว่ารับได้ แต่ถ้ารับไม่ได้ เช่นมีคนมาทูลขออาราธนาว่า ขอให้เสด็จไปรับบาตรที่บ้านของตนแห่งเดียวตลอดพรรษานี้ พระพุทธองค์จะตรัสว่า คนในโลกนี้ใครๆก็อยากทำบุญกับเราทั้งนั้น จะผูกขาดไม่ได้หรอก อย่างนี้แปลว่ารับนิมนต์ไม่ได้ หรือไม่รับนั่นเอง เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงรับนิมนต์แล้ว จึงเสด็จลุกขึ้นจากที่ประทับ ถวายอภิวาทพระพุทธเจ้า ทรงทำประทักษิณแล้วเสด็จกลับ ผ่านราตรีไปนั้น พระเจ้าพิมพิสารรับสั่งให้ตัดเตรียมภัตตาหารอันประณีตไว้ แล้วให้เจ้าพนักงานไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ได้เวลาแล้ว พระพุทธเจ้าข้า ภัตตาหารเสร็จแล้ว ครั้นเวลาเช้า พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวกหนึ่งพันสามรูป เสด็จจากสวนตาลหนุ่ม ดำเนินสู่พระราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสาร ครั้นถึงแล้วทรงประทับบนอาสนะที่จัดไว้ถวาย พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์สาวก พระเจ้าพิมพิสารทรงนำภัตตาหารอันประณีตด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ ขึ้นประเคนถวายพระพุทธเจ้าและพระสาวกด้วยพระองค์เอง เมื่อพระพุทธเจ้าเสวยภัตตาหารเสร็จแล้ว พระเจ้าพิมพิสารทรงเกิดปิติ หลั่งด้วยน้ำพระทัยแล้วระลึกว่า พระพุทธเจ้าควรประทับที่ไหนหนอ ที่แห่งใดไม่ใกล้ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก เดินทางไปมาสะดวก ผู้คนประสงค์พึงเข้าเฝ้าได้ ไม่พลุกพล่าน กลางคืนสงัด เสียงไม่อึกทึก เว้นจากคนสัญจรไปมา เมื่อพระเจ้าพิมพิสารรำลึกได้แล้ว จึงมีพระราชดำริว่า อุทยานเวฬุวันของเรานี้ ไม่ใกล้และไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก เดินทางสะดวก ผู้คนประสงค์พึงเข้าเฝ้าได้ กลางวันไม่พลุกพล่าน กลางคืนเงียบสงัด เสียงไม่กระทึก เว้นจากคนสัญจรไปมา เหมาะสำหรับเพียรภาวนาแล้ว เราพึงถวายอุทยานเวฬุวันแด่พระพุทธเจ้า และภิกษุสงฆ์ เมื่อกราบทูลพระพุทธเจ้าถึงการถวายอุทยานเวฬุวันให้เป็นที่ประทับแล้ว ลำดับนั้น พระเจ้าพิมพิสารทรงจับพระสุวรรณภิงคาร หรือพระเต้าทองคำ หลั่งน้ำน้อมถวายพระพุทธเจ้า ด้วยพระราชดำรัสว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายอุทยานเวฬุวันแห่งนี้ แด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระพุทธเจ้าข้า จากนั้นพระเจ้าพิมพิสารจึงถวายสวนเวฬุวันดังกล่าวนี้ ให้เป็นวัดที่ประทับของพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ วัดเวฬุวันจึงเป็นวัดแรกสุดในประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ วัดเวฬุวันยังเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์ ท่ามกลางที่ประชุมมหาสังฆสันนิบาต หรือวันจตุรงคสันนิบาต หมายถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นพร้อมกันสี่อย่างในวันเดียวกัน คือ หนึ่ง มีพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ที่พระพุทธองค์ได้ส่งไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามแคว้นต่างๆ ได้กลับมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยไม่มีการนัดหมาย สอง พระสงฆ์ทั้งหมดล้วนเป็นพระที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ด้วยพระองค์เอง เรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา สาม พระสงฆ์ทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์ สี่ ตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม หรือที่เราเรียกวันนี้อีกอย่างหนึ่งว่า วันมาฆบูชานั่นเอง เรื่องราววัดพระเวฬุวันนี้ยังมีเหตุการณ์ความสำคัญอีกมากมาย แต่ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ถ้ามีเรื่องตรงไหนที่น่าสนใจ ผมจะขอหยิบยกขึ้นมานำเสนอให้ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังอีกอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ